สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ค้าขายของชำมา 16 ปีกำไรน้อยค่อยๆเก็บวันนี้ซื้อรถเงินสด 1.39 ล้านเป็นเรื่องราวที่โลกออนไลน์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังผู้ใช้ Facebook Sudarat Seejumpa ได้โพสต์เล่าประสบการณ์ความสำเร็จโดยได้โพสต์ระบุว่าแม่เปิดร้านค้าตั้งแต่หนูอายุ 13 ปีปัจจุบันหนูอายุ 27 ปีค้าขายมา 16 ปีรถคันนี้ได้มาจากเงินเก็บจากการค้าขายราคา 1,399,000 บาทไม่ได้จบปริญญาตรีเรียนจบมาก็ไม่ทำงานอะไรเป็นลูกสาวคนเดียวมาค้าขายช่วยพ่อแม่เป็นเจ้านายตัวเองดีที่สุดอาชีพค้าขายนี่แหละที่มีกินใช้ทุกวันนี้ถึงจะไม่ได้ทำงานห้องแอร์หรือเป็นข้าราชการหนูว่ามันเป็นงานอิสระดีไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะค้าขายทุกวันนี้ค้าขายยากเศรษฐกิจก็เป็นแบบนี้ยังไงเราก็ต้องสู้ๆหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ